สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ หัวเดี่ยวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น กับอีก สองพัน บาทนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าหัวเดี่ยวคันนี้นะคะ น้องแต่งอะไรไปให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ แค่ดูรูปโฉมนี้ก็ดุดันมากๆเลยนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากไว้ท้ายคลิปนะคะ ถ้าใครอยากรู้โปรโมชั่นดีๆของน้องนะคะ ก็ชมคลิปให้จบนะคะ โปรโมชั่นจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งกันก่อนเลยค่ะ ชุดแต่งนะคะ น้องก็จะแต่งเปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ไปให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามดวงตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราขับไปตอนกลางคืนนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าไฟสามจุดนี้ก็จะเป็นของ Ford เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนกันชนนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องก็เพิ่งจะเคยรีวิวนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นกันชนของ U วัน นะคะ อันนี้จะเป็นกันชนอ่าเป็นของเจ้าของที่มีลิขสิทธิ์หน่อยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากได้กันชนของ U วัน นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นราคากันเองเลยนะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของแบรนด์นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะกันชนของ U วัน นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีไฟให้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นไฟ daylight ไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ จะไม่ใช่เป็นโคมไฟแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนไปให้กับลูกค้านะคะ ส่วนที่เห็นเป็นรูปร่างใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ น้องก็เปลี่ยนเป็นชุด wide body ไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เลยทำให้รถนะคะ มี body ที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จากของตัวเดิมๆนะคะ ก็ส่วนถัดมาค่ะด้านบนน้องก็ติดเป็นสกู๊ปหน้านะคะ เป็นทรงเตี้ยไปให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนคิ้วล้อค่ะ ก็จะมาพร้อมกับชุด wide body นะคะ หรือว่า body kit ของเรานะคะ แม็กยางนะคะที่เห็นกันใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือใหญ่มากเหมือนล้อคูโบต้าเลยค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางแอมนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นแม็กของ Fuel นะคะ ตรงนี้นะคะ ล้อใหญ่มากๆเลยค่ะ ดอกคือแบบดุดันมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องมาซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ส่วนบันไดข้างค่ะ เราก็ติดมาให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าจากโรงงานจะไม่มีบันไดข้างมาให้นะคะสำหรับยกรถยกสูงนะคะ น้องก็เพิ่มบันไดข้างไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อขึ้นรถได้สะดวกสบายนะคะ ตรงนี้นะคะ บันไดข้างเราก็มีหลายรูปแบบให้กับลูกค้าได้เลือกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งน้องได้เลยนะคะ ส่วนคิ้วกันศาสตร์ค่ะน้องก็ติดไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นคิ้วศาสตร์แท้จากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะนี่เบ้ารองมือนี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะกันรอยเล็บขีดข่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วน roll bar ค่ะ คือยาวมากเลยนะคะ ยาวมาถึงด้านหลังตรงนี้เลยค่ะกระบะท้ายตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่เป็นของ สี่คูณสี่ออฟโรดนะคะ ตรงนี้นะคะ นะดูด้านหลังกันเลยค่ะ ชุดคันนี้นะคะ คือโหดมากๆเลยนะคะ ยกตรงนี้นะคะ น้องลืมบอกไปนะคะ เราก็ยกเพิ่มนะคะ ยกเพิ่มสองนิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะของเรานะคะ ก็ติดไปให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับไฟถอยหลังตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสองห่วงค่ะ ตรงนี้น้องก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กระบะท้ายแบบปลายดาบนะคะ แบบนี้เลยยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนครอบไฟท้ายนะคะ น้องก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะคะว่าหัวเดี่ยวของเรานะคะ มีลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะ เราก็ไม่เคยให้พาไปชมภายในกันเนาะ นี่นะคะภายในของเรานะคะ รุ่น Ford นะคะ Ford ของเราเริ่มต้นนะคะ รุ่นเริ่มต้นก็มีเป็นแบบเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะคะ Ford ของเรานะคะ เป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ผลิตเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เบาะหนังค่ะน้องก็เปลี่ยนไปให้กับลูกค้านะคะ ใส่เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปฝากคลิปกันด้านหน้ากันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ชอบหัวเดี่ยวแบบ โฟร์ wheel แต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ ยกสองนิ้วนะคะ เปลี่ยนล้อแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยค่ะ ส่วนโปรโมชั่นค่ะ น้องก็มีโปรโมชั่นส่วนลดดอกเบี้ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ลูกค้าสามารถติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ ว่าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร่วมกดตามช่อง